แก้ว แก้วเอากล้องหน่อย วันนี้แพ้พาเที่ยว ฮะ หนูกินอะไรอยู่ลูก ฮะ กินอะไรอยู่ครับ กินอะไรอยู่ครับ อืม กินอะไรอยู่ครับ แก้วจ๋า แก้ว อ่า ทำเป็นเขินทำเป็นเขิน อืมแก้วจ๋า เออ แล้วหนูจะกัดพ่อทำไมเนี่ย ฮะเออเออเออมันไม่ใช่ของกิน มันเป็นไฟ ฮะ พามาเที่ยวหน่อยก็กัดเอากัดเอากัดแต่ไฟน่ะ เอาอีกละ เออเนี่ยหูพ่อ หูนะลูกไม่ใช่ของกินโอ้เจ็บ จะกัดทำไมหูพ่อน่ะ ฮะฮะโอ้กัดแล้วอย่างเดียว